มาจ้าพี่น้องมื้อนี้กระถางหญ้าคือเก่าเบิ่งแน่ในความหกของหญ้านี่พี่น้อง หกขนาดใดนี่เห็นบ่ หกมากๆเลยแหละมามามาถางหญ้าใส่สเตในเด้อจ้ะ นะ มามาพี่น้องค่ะอืม อืม ได้ยินเสียงก็พอเนาะพี่น้องเนาะ ยังรักและเคารพเหมือนเดิมนะคะ พี่พี่พี่สาวคนสวยของน้องเต ยังรักและเคารพเหมือนเดิมจ้า มามามาถางหญ้าช่วยน้องเตในเด้อพี่พี่ พี่พี่ทาง ช่องทูยูทูบนะคะ วันนี้สเตทำงานถางหญ้าที่เก่า นี่แหละพี่น้องเอ้ยได้ยินเสียงก็พอเนาะมือนี้ เนี่ยก็ออกจากโคนแล้วก็ออกจากท่อ เคยสิโชคดีเนาะมือนี้ สเตบ่สิโชคดีมือนี้เนาะ ถึกเลขถึกเบอร์บ่มือนี้ ขอให้ได้ลาภก้อนใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะขอให้ทุกท่านได้ลาภก้อนใหญ่เด้อ เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะคะ อืม อย่าง <laughs> คานเอาเด้อพี่น้องเด้อสเตนะ คานลูกอะหินลายขนาด ตัดหญ้านี่ก็เออต้องระวังอย่างมากเลยนะ กระเด็นเข้าตาแล้วตาบอดเลยเลยหิน หินก้อนใหญ่มาก ทางหญ้าคือเก่า อย่าพาเบื่อพาหน่ายเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละอาชีพอาชีพ อาชีพสุจริตสุจริตนะ คือเก่า ทางหญ้าคือเก่า ทางหญ้าแล้วก็จักสีเฮ็ดอย่างยังสิ ตามคำสั่งค่ะพี่พี่น้องเอ้ย ตามคำสั่งเฒ่าแก่ เพิ่นให้เฮ็ดหยังเฮาก็เฮ็ดไปนี่แหละ มื้อนี้วันจันทร์เนาะค่ะทำงาน ใครๆก็ ทำงานวันจันทร์นะคะ วันจันทร์เริ่มงาน สัปดาห์นี้ มักหินหลายพี่น้องเอ้ย ตัดหญ้านี่พอแห้งแล้วเบาเอนี่ สิกระเด็นใส่ตาเพิ่น เดี๋ยวมันลกบ่ได้ก็เอามีดสับเอา นี่นะการทำงานพี่น้องเอ้ย <laughs> นั่งเอาเลย นั่งเกือกนั่งกิ้งเลยพี่น้องเอ้ย ไม่หยัง แม่นไปปิ๊กปิ๊ก ปิ๊กบ่ แม่น แม่นก็แม่นหรอกจักแม่นไป ปิ๊กปิ๊กปักปักมากิน นี่แหละ สับออกหินลาย โอ้เงาหนึ่ง เราเดินลกไปได้เขาก็สับเอา ทุเรียนน้อยพี่น้องเอ้ย ถ้าทุเรียนใหญ่ก็พอได้ตัดมันดอก เสียแต่หญ้าในท่อแป๊บนี่ยามันตัด เครื่องตัดหญ้าตัดนี่แหละมานั่งต่ออีกเสียเวลา อืออือ แล้วคือได้ยินเสียงรถบ่เอวะ เนี่ยพี่น้องสะอาดแล้วมาเบิ่งกันมาเบิ่งกันมานี่สะอาดแล้วบ่นี่เห็นไหมสะอาดแล้ว นี่แหละสเตย์ก็จะถางออกแบบนี้แหละ สะอาดเลย ถางออกจากแป๊บ แล้วก็ออกจากโคนทุเรียนนะคะ นี่ อืม แล้วค่ะพี่น้องคะเจอกันสเตย์ใหม่วันหน้าเนาะค่ะเนาะวันนี้สวัสดีจ้าขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดเลิฟให้นะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงเฮงเฮงรวยๆนะจ๊ะสวัสดีค่ะ